จีนกำลังเดินหมากเกมใหม่ที่ทั้งโลกต้องจับตาครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังยุทธศาสตร์ปี สองพันยี่สิบหก ของจีนกัน ว่าอะไรคือแรงผลักดัน และมันจะส่งผลสะเทือนไปทั่วโลกยังไงบ้าง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากเลยนะครับ นี่คือยอดเกินดุลการค้าของจีนในปี สองพันยี่สิบห้า ที่พุ่งสูงจนทำลายสถิติกันเลยทีเดียว แล้วตัวเลขระดับนี้มันกำลังบอกอะไรเราอยู่กันแน่ ปรากฏการณ์ที่สินค้าจีนราคาถูกทะลักเข้าสู่ตลาดโลกอย่างมหาศาลนี่แหละครับ ที่ตอนนี้เขาเรียกกันว่า China Shock สองจุดศูนย์ ซึ่งมันกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับเศรษฐกิจทั่วโลกอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แล้วคลื่นช็อคลูกใหญ่มหึมานี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และสินค้าจีนจำนวนมหาศาลเหล่านี้ ตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ ดูจากกราฟนี่จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า การส่งออกของจีนน่ะพุ่งขึ้นไปถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ในทางกลับกัน การนำเข้ากลับแทบไม่ขยับเลย นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยว่า จีนกำลังผลิตสินค้าออกมา มากเกินความต้องการของคนในประเทศไปเยอะเลยครับ ทีเนี้ยพอโดนกำแพงภาษีจากอเมริกา จีนก็ต้องหาตลาดใหม่ใช่ไหมครับ เป้าหมายหลักก็เลยกลายเป็นกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา โดยเฉพาะในอาเซียน แอฟริกา แล้วก็ละตินอเมริกา ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ทำให้ผู้ผลิตท้องถิ่นในประเทศเหล่านั้น ต้องเจอกับการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แต่รู้ไหมครับว่า เบื้องหลังความสำเร็จของการส่งออกที่ดูเหมือนจะสวยหรูเนี่ย มันมีปัญหาร้ายแรงซ่อนอยู่ครับคำตอบไม่ได้อยู่ที่โรงงานที่ผลิตของออกมามหาศาลนะครับ แต่มันซ่อนอยู่ในรอยร้าวที่กำลังเกิดขึ้นภายในเศรษฐกิจของจีนเอง โอเค เพื่อจะเข้าใจเกมที่จีนกำลังเล่นอยู่บนเวทีโลกเนี่ย เราต้องมองย้อนกลับมาดูข้างในบ้านเขาก่อนครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เดือน นี่คือเวลาที่คาดการณ์ว่าจะต้องใช้ เพื่อจะขายบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว แต่ยังค้างสต็อกอยู่ใน ร้อย เมืองของจีนให้หมดครับ ตัวเลขนี้สูงเป็นประวัติการณ์เลยนะ แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นถึงวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังสั่นคลอนเศรษฐกิจจีนอย่างรุนแรงเลย ก็พอตลาดอสังหาซึ่งเป็นเหมือนทรัพย์สินหลักของคนจีนส่วนใหญ่ซบเซาลงเนี่ย มันก็กระทบความเชื่อมั่นของผู้คนโดยตรงเลยครับทำให้คนไม่กล้าจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจในประเทศก็เลยซบเซาอย่างหนักเลยทีเดียว และเพื่อจะแก้เกมนี้ เพื่อรับมือกับวิกฤตที่มันซ้อนกันอยู่นี่แหละครับ รัฐบาลปักกิ่งก็เลยคลอดแผนใหญ่ออกมา นั่นก็คือแผนพัฒนา ห้า ปี ฉบับที่ สิบห้า ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นแผนที่จะพลิกโฉมหน้าเศรษฐกิจจีนไปเลย หัวใจหลักๆของแผนนี้มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันครับ หนึ่ง คือยกระดับอุตสาหกรรมเดิมๆให้ทันสมัยขึ้น สอง คือต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ในเทคโนโลยีสำคัญสำคัญอย่างพวกเซมิคอนดักเตอร์ และ สาม คือต้องกระตุ้นให้คนในประเทศกลับมาใช้เงินกันมากขึ้น คำสำคัญของแผนนี้เลยก็คือคำว่า พลังการผลิตรูปแบบใหม่ที่มีคุณภาพครับ ฟังดูอาจจะซับซ้อนหน่อยนะ แต่ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ มันก็คือการใช้นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีล้ำๆอย่าง เอ ไอ มาสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่มีมูลค่าสูงขึ้น เพื่อจะได้แข่งขันในตลาดโลกได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ทีนี้ล่ะครับ แรงกดดันทางเศรษฐกิจที่มันหนักอึ้งขนาดนี้ มันก็เริ่มลามไปถึงเรื่องการเมืองและการทหารแล้วทำให้จีนต้องตัดสินใจเดินเกมในแบบที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง สั่งปลดนายพลระดับสูงสองคนรวดเลยครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ การปลดฟ้าผ่าครั้งนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะ หรือว่าจริง ๆ แล้วกองทัพจีนอาจจะยังไม่พร้อมรบอย่างที่เราคิดกัน ในขณะเดียวกัน จีนก็กำลังทดลองยุทธวิธีแบบใหม่ ๆ ที่เรียกว่าเขตสีเทาหรือ Gray Zone อยู่ครับ คือเป็นการใช้กองเรือประมงขนาดมหึมา มาฝึกซ้อมการปิดล้อม ซึ่งเป็นการกระทำที่มันก้ำกึ่งระหว่างเรื่องพลเรือนกับการทหารทำให้ฝ่ายตรงข้ามรับมือได้ยากมาก แต่ที่น่าทึ่งจริง ๆ คือสเกลของมันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เรือประมงเกือบ สองพัน ลำ เรียงตัวกันเป็นแนวยาวหลายร้อยไมล์เลยนะ แถมยังซ้อมรบพร้อม ๆ กับที่กองทัพซ้อมปิดล้อมไต้หวันอีก เนี่ยอาจจะเป็นยุทธวิธีใหม่ที่จีนเตรียมไว้ใช้ในอนาคตก็ได้ เอาล่ะครับ พอเราเอาภาพทั้งหมดมาต่อกัน ทั้งปัญหาเศรษฐกิจข้างใน แผนยุทธศาสตร์ใหม่ แล้วก็ท่าทีทางทหารที่แข็งกร้าวขึ้น ภาพมันก็เริ่มชัดขึ้นมาทันทีเลยครับ ว่าตอนนี้จีนกำลังคิดอะไร และกำลังจะทำอะไรต่อไป ตารางนี้สรุปภาพรวมได้ดีมากเลยครับ จะเห็นว่าทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลยนะ ปัญหาในบ้านมันผลักให้จีนต้องไปเดินเกมนอกบ้านที่ดุดันขึ้น กำลังการผลิตที่ล้นเกิน ก็กลายเป็นส่งออกถล่มตลาดโลก ความเปราะบางเรื่องเทคโนโลยี ก็กลายเป็นการเร่งพัฒนา เอ ไอ แข่งกับทุกคน และความกังวลทางภูมิรัฐศาสตร์ ก็กลายเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางทหารที่น่าจับตามอง นี่คือเกมใหม่ของจีนที่คาดเดาได้ยากกว่าเดิมเยอะเลยครับ และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกับโลกของเราล่ะ หลักๆ เลยก็คือ เรากำลังจะต้องเจอกับจีนในเวอร์ชั่นใหม่ครับ ที่แม้จะมีจุดอ่อนอยู่ภายใน แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะเดินเกมรุกบนเวทีโลกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน การปรับเกมครั้งนี้ของจีน มันจึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนนโยบายนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคงของโลกไปเลยคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อจีนกำลังเขียนกติกาของเกมขึ้นมาใหม่ แล้วโลกของเราล่ะ พร้อมที่จะเล่นในเกมนี้แล้วหรือยัง